มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาจวด <laughs> อันนี้นะคะคือดอกอาร์ติโชกนะคะ เห็นไหมพอเปิดออกไปเขาก็คล้ายดอกบัวนะคะ กินสดนะคะ ก็จะมีความฝาดหวานนะคะ ต้มสุกยิ่งหวานอร่อยค่ะ ย่ำกลืนน้ำลายเด้อ <laughs> มันจะออกหวานหวาน ไข่ๆกินบะยมปลาไหมย่ำพ่อกินมันออกฝาดฝาดย่ำกลืนน้ำลายแบบว่ามันหวานน่ะ กินแทนหัวปลีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะนะคะปุ้ยอยู่ประเทศสเปนเด้อค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ มาจวดนำกันค่ะ โอ้ หอนเลย เมนูวันนี้นะคะ เมนูปอบค่ะพี่น้อง <laughs> จุตับนะคะ ตับงัวเลยค่ะเนี่ยนะคะ น้ำจิ้มก็ตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่า เราจะใช้น้องพร แต่มันจะมากลัวจะได้กิน <laughs> แล้วก็ใส่น้องพรสักหน่อยนะคะ มาเด้อพี่น้อง อ่ะให้ท่านผู้ชมกินก่อน <laughs> หากใครนะคะ กินดิบไม่เป็นก็กินแบบสุกนะคะ กินกับลูกผักชี มาค่ะมากินกับช่อง Saosurin นะคะย่ำจัดเต็มกับจัดเต็มที่ค่ะพี่น้อง ห้องสุดจับมา <laughs> นี่นะคะเป็นยำวุ้นเส้น ใส่หมู ถามว่าเฮ็ดหลายปานนี้กินหมดบ่กินหมดดอก <laughs> เอามาอ่างซื่อ อาบน้ำมาใหม่ๆนะ ยำใส่หมูใส่ปลาหมึกกระโดง กินบ่หมดก็บ่ได้ว่าถิ่มเด้อ เอากินบ่หมด มันเสีย ยามเขากินอ่างอะนะคะ เขาทำเวลา <laughs> ดอก artichoke นะคะ ดอก artichoke เราต้มแบบสุก สุกเหมือนกินได้ทั้งเปลือกอะ หวานค่ะยำสุกแล้วแซ่บ ยามเรากินนะคะเราก็จะดูด้วยนะคะว่าเราเคี้ยวได้ <laughs> ตรงใดที่เคี้ยวได้นั่นแหละแสดงกินได้ ตรงใดเคี้ยวไม่ได้แสดงว่ามันแก่นะคะอย่าไปกิน เห็นบอกพี่น้อง ตรงอ่อนๆค่ะ นะ เขามีเกสรตรงกลาง คล้ายกันกับดอกบัว ต้มกินมันจะมีความมัน ตรงดากมันน่ะ เหมือน สาคูต้ม <laughs> มีความหวานนิดๆจืดๆ <laughs> เดี๋ยวผัวมาแอบจับ เดี๋ยวเขาเห็น <laughs> ต้องกินแบบสุกก่อนนะคะ กินกับกระเทียม ค่ะ มาเด้อมาเป็ก ว้า ยำวุ้นเส้นก็วุ้นเส้นนี่เด้ แครอท เปิดผอบ ข้าวเหนียว เราไม่นึ่งเยอะนึ่งแค่นี้แหละ เผ็ดแซ่บ อยากกินหยังหลายเปิดโพ อย่าท่านผู้ชมบอกว่าเห็นอะไรแวบๆ <laughs> เบียร์สเปนนะคะ กินแนวนี้นะคะ ก็ต้องกินแอลกอฮอล์นะคะ บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ เป๊กจักหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น การ์ด เลมอน บ้านเฮากับโซดา อันนี้โซดาบักนาว แปลเป็นไทย แปลเองนั่นแหละ ถูกต้องไม่ถูกไม่รู้ มาเด้อ นะ แบบดิบ มันแข็งปานเนี่ยมันกินได้ ลอกออกไปเนี่ยเหลือน้อยเดียว กินดิบกินสดก็แซ่บ แล้วแต่ความชอบนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวคือชอบ แซ่บกว่าหัวปีนะ ถามว่าเอาไปทำอะไรกินได้บ้างโอ้ได้หมด แล้วแต่จะทำ <laughs> เอาไปมก เอาไปแกงส้มผัดได้หมด ถ้าสเปนก็นิยมต้มอบ ดอกยังไง แกะไปเลยอะไรเดียว ชิ้นยังไง มาก็ดี เรือดิดหวาน ถ้าหน้าร้อนปลูกคืน <laughs> หน้าหนาวมันจะออกหวาน ดอก artichoke แซ่บ ไม่แม่นกดเทเบือกแล้ว กว่าจะได้มานั่งเสนอหน้ากินโชว์ เฮ็ดหลายๆนี่คือแบบว่ากินหลายคาบอะ สองคาบก็หมด กินแล้วเมื่อยๆแต่นั่งกินก็หมด แต่ว่าเมื่อยแฮง กินหมากไม้ล้างปาก อมเปรี้ยวอมหวาน อยู่บ้านปุ้ยเอิ้นสปอนเซอร์ ภาษากลางเขาเรียกว่าเสาวรสมั้ง นี่นะคะหมักทองแท่ง นี่นะคะสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ อันนี้เขาเรียกว่าบักนาว วันนี้นะคะปุ๋ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ปุ๋ยด้วยนะคะวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ